นี่ก็คือบรรยากาศที่เก็บตัวของบรรดา นักเรียนที่จะมาโชว์ทำการแสดงในวันนี้นะครับ ที่ ธนาคารแห่งชาตินะครับ รอบบึงแก่นนคร วันนี้อากาศดีมากครับท่านผู้ปกครองไม่ต้องห่วงครับ วันนี้ไม่มีแดดนะฮะมีอยู่นะครับนิดเดียวโผล่มาพ้นเมฆหนึ่งแต่วันนี้อากาศเย็นนะครับ สบาย ตรงนั้นคือส่วนของเวทีนะครับ เวทีที่จะทำการแสดงด้านหลังนะนี่อยู่ด้านหลัง ตอนนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ บ้านเรือนรับรองของ ธนาคารชาตินะครับเด็กๆพร้อมจะไปกันแล้วนะฮะ อันนี้ชุดเชียร์ลีดเดอร์ ชุดลายธงชาติไทย นี่กลุ่มแรกนะครับ กลุ่มแรก นี่คือชุดเชียร์ลีดเดอร์โอ้โห เชียร์ลีดเดอร์เราแน่นๆเลยนะฮะ นี่คือชุดเชียร์ลีดเดอร์ไทยและชุดที่2ก็เป็นชุดของนี่นะฮะนี่ สุดหล่อทั้งหลายครับ สุดหล่อกับสุดสวยนะครับผม ถัดมาก็ชุดเป็นชุดเต้นนะฮะ ชุดเต้นเชียร์ลีดเดอร์นะครับบอมบอมนะฮะเชียร์ลีดเดอร์บอมบอมนะฮะ เชียร์ลีดเดอร์บอมบอมนะ ฮัลโหลวาลีอันนี้ชุดสวยครับ อันนี้ชุดสวยของชุดราตรีนะฮะของเด็กๆชุดสวยเลยฮะสวยทุกคนเลยครับ สวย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 นี่ชุดขาวนี่น่ารักหมดเลยเนี่ยโอ้โหนั่งรอเต้นทำการแสดงกันนะครับ ทุกคนอู้น่ารักจังเลยนะฮะ นี่นะจ๊ะเด็กๆนั่งรอกับท่านอาจารย์นะจ๊ะท่านอาจารย์ชุดสุดท้ายชุดสีแดงนะครับ ชุดคริสต์มาสนะครับ ชุดคริสต์มาส
สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดี
สวัสดีครับทุกคนเลยถ่ายให้ผู้ปกครองดูนะ
ขอนแก่นคริสเตียนค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ขอนแก่นคริสเตียนก็มานะจ๊ะในธีมคริสต์มาสนะครับ วันนี้ดีมาก
ธีมคริสต์มาสค่ะยาวมาปีใหม่เลยค่ะ
<laughs> ดึงใช้ยาวให้คุ้มเลยเนาะมีทั้งทีต้องใช้ให้คุ้มเลย
ค่ะ
วันนี้อากาศดีมากนะครับ ไม่มีแดดเลยครับเด็กๆทุกคนอยู่กันสบายมากรวมถึงอาจารย์ไปดูอาจารย์หน่อย ได้พักหรือยังเนาะอาจารย์ชักเขยอเราเนี่ย
สวัสดี
นี่คืออาจารย์ที่คัดท้ายชักเขยอให้เรานะฮะ ช่วยกับวาลิสสุดฤทธิ์เลยเมื่อวานตอนชักเขยอนะจ๊ะ <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีจ้า สวัสดีจ้า การแสดงก็รอสักครู่นะครับ ด้านหน้ายังไม่มีพิธีเปิดนะครับ ยังเป็นการเล่นเกมกันอยู่ ตอนนี้ประมาณ3 โมงเช้านะฮะเพิ่ง3 โมงเช้าเอง ผู้ปกครองหลายคนก็มาให้กำลังใจบุตรหลานนะครับส่วนใครไม่ได้สะดวกมาให้ญาติมาก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้ปลอดภัยแน่นอนครับ อยู่ในสถานที่ปิดมาดูรูปกันหน่อย อ๋อ นี่อนุบาลเคหะชุมชนนะครับเคหะชุมชนอ๋อ สวยเชียว โอ้สวยทุกคนเลยนะครับ
เด็กๆทำ mini heart
สวยสวยสวยอนุบาลเคหะชุมชนนะครับโทษทีผมนึกว่าของโรงเรียนเราทั้งหมดนะครับ หลายๆกลุ่มมานะฮะหลายๆกลุ่มมา สวยทุกคนเลย โอเค เยี่ยมจริง อ่ะนี่ของเราอยู่นี่อยู่นี่ ของเราชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ครับของเราชุดนี้ เป็นชุดนี้ชุดนั้นชุดโน้นแล้วก็ชุดโน้นนะฮะนี่อาจารย์คุมงานนะครับ คุณครูกระต่ายน้อยของเรา ปีที่แล้วครูกระต่ายน้อยอยู่ตอนนี้ปีนี้ครูกระต่ายไม่น้อยแล้ว
กระต่ายไม่น้อยแล้ว
ครูต่ายไม่น้อยแล้ว ใช่ไหมจ๊ะมีตังเอามีตังโชว์หน่อยมีตังจะโชว์อะไร
อาซันเต้นโชว์คุณพ่อเร็ว
ฮะจะโชว์อะไร
อาซันเต้นโชว์ก่อน
ฮะ อาซันอาซัน อันนี้อาซันนะโทษทีไม่ใช่มีตังอันนี้อาซันนะ รู้สึกสมาชิกเรา บาดเจ็บไปหลายคนนะฮะไม่ได้มาฮะลิสาไม่ได้มาอู้ buddy พี่วาริศไม่มาเลยเนาะ แล้วก็ใครอ๋อเจ้าเนาะ อ๋อเจ้าก็ไม่ได้มาอู้พี่วาริศขาด buddy 2คนเมื่อวานเชียร์ลีดเดอร์ด้วยกันเลยนะฮะ เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างโอเค